ครัวข่อยเองมาแล้วจ้าพี่น้องไปครับเดี๋ยวพี่น้อง พาพี่น้องไปเฮ็ดลาบขมต้มแซ่บกินกันครับผมมื้อนี้ นี่ครับได้เนื้อมาครับผมมีเนื้อมี ตับหวานครับผมแล้วก็ สามสิบกีบครับผม นี่ครับ แล้วก็มีเลือดมีเพี้ยมีดีครับผมเขาแถมมาครับผมเริ่มจาก หั่นตับหวานเลยครับผมนี่มัก คำส่ำใดก็หั่นเอาเลยเด้อพี่น้องเด้อครับผม นี่ครับของผมก็สิประมาณนี้ครับผม บ่มักชิ้นใหญ่หลายปานใดครับผมพี่น้อง นี่ครับ แล้วก็สามสิบกลีบครับที่นี่สามสิบกลีบ ซอยลงไปหั่นลงไปครับผม เมนูนี้บ่อยากครับแต่พยาธิมันเรียกร้องครับผม นี่ เนื้อครับผม หั่นหั่นหั่นเป็นชิ้น แล้วก็เอาไปสับทีนึงครับผมสับให้มันยำง่ายๆจักหน่อยแหน่ครับผม นี่สับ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  เพราะมันยำง่ายพี่น้อง แขวบ่ดีแล้วครับพี่น้อง ต้องสับเอาครับทุกมื้อนี้ <laughs> เฮ็ดไปเฮ็ดมาละคาวแล้วพี่น้องเอ้ยที่นี่ ไปครับหาแนวแก้คาวครับผม ไวน์ขาวปีสี่สิบครับพี่น้อง ไปครับ จวดจวดครับผม พอห่อนท้องวาบเลยพี่น้อง แนวข้าวๆมันต้องมีแนวแก้คาวแบบนี้ครับพี่น้องไปครับเริ่มปรุงเครื่องครับผมใส่เกลือครับ ผงปรุงรสผงนัวครับผมแซ่บหลายแซ่บหลาย พริกป่นจุดจวดไปเลยครับผมมื้อนี้ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วน้ำปลาครับพี่น้อง นี่ สัดลงไป ปรุงรสตามใจชอบเลยเด้อพี่น้องเด้อ มักรสแบบใดก็จัดเลยพี่น้อง นี่ครับรอยเลือดครับผมรอยเลือดจักหน่อยนึงครับผมนี่ แล้วก็ตามด้วย โคเลโคเลโคเลเข้ากันแล้วครับ นี่ ตามด้วยดีพี่หม่ำครับผม ลองลองซิมดีพี่หม่ำเบิ่งครับผม นี่ครับใส่ไปจักหน่อยก่อนครับผมบ่ขมค่อยใส่ทีหลังครับโคเลโคเลโคเล ซิมได้รสชาติแซ่บแล้วก็ ใส่ต้นหอมรวมครับสะระแหน่ผักชี ต้นหอมผักชีใบเลื่อยครับใบมะกรูดซอยครับผม เรียบร้อยแล้วครับนี่ ไปครับมื้อนี้ที่มีต้มนะครับพี่น้องผมจะเอาเพียที่เพิ่นให้มานะครับ ถุงหนึ่งนี่น้อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาเพียมาต้มก่อนพี่น้อง ต้มให้มันสุกก่อนครับพี่น้องหอมๆเลยครับ ต้มแล้วก็เท เนื้อต้มที่เขาซื้อมาถุงหนึ่งครับเทลงไปให้เข้ากันครับผม นี่ขมอำลำเลยครับขมเพียครับผมนี่ได้แล้วครับไปจัดเสิร์ฟครับพี่น้อง ร้อนๆครับร้อนๆเสิร์ฟจากเตาครับผม นี่โรยด้วย ต้นหอมผักชีผักชีใบเลื่อยครับผม สุดจัดครับเมนูนี้ครับผม อืม มาๆครับแซ่บๆกันครับพี่น้อง ลาบขมต้มแซ่บครับผมไป